โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JulinZee นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม maneater อีกแล้วนะ ดูตัวเราสิ ให้ตายแต่มันใหญ่กว่าแต่ก่อนมากมาย นี่มัน part ที่เท่าไหร่จะไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ เอาแต่วันนี้เรามาอยู่กันในบ้านเก่าบ้านเกิดของเราอะนะ ให้ตายสิ ที่นี่มัน สะอาดตามากเลย ให้ตายเถอะ ถ้ามันเทียบกับที่นู่น <laughs> กลับมาอยู่บ้านเก่าดีกว่าไหม เอาแหละที่เรากลับมาก็เพราะว่าอะไร มันถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ทำการล้างแค้นไอ้กรวกสองตัวนี้ ที่เรานั้นได้เอ่อเผชิญกับมันมาแล้วแบบมันกัดเราแบบหัวซุกหัวซุนอะไรอย่างนี้นะ โอ้มันตัวใหญ่ชะมัดญาติง่ำ ตัวใหญ่เถอะทะ ว้าวหลบง่ำ ได้ไปสองที เข้ามาดุด ว้าวใจเย็นใจเย็น ว้าวว้าว หืมหือหือ ฮึบอ่ะง่ำว้าวแปลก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 แล้วดอกนี้แปลกแปลก แปลกแปลก ไปก่อนแล้วกันเจอกัน เอาละขออนุญาตเลยก่อนแล้วกันนะมาก็ต้องกินกันก่อนแหละเอาแหละทีโทเต็มไปหมดตรงนี้ งามงามงามบ้าปังบลาข้างไปเลยจ้า เอาละเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปกันเลยดีกว่าวันนี้เรามากันแบบสั้นๆแล้วกันนะสำหรับการ เราจะไปจัดการไอ้สองตัวนั้นแล้วก็กูมาทำอะไรตรงนี้ก่อนเนี่ยฮัลโหล ให้ตายเลยไปอยู่ฝั่งนู้น เอ่อเดี๋ยวเรา mark ดีกว่าเออผมก็เพิ่งรู้นะว่ากดตัว T เนี่ยเห็นปะจะเป็นการ mark to location นะ เราจะได้ไม่ต้องเปิด map กันบ่อยๆยังไงล่ะให้ตายสิขายโง่ไปตั้งนาน นี่ลูกมันลูกมันว่ะเอาก่อนเลยปะเข้ามา หืมหืม ตบ เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยมันจะตบว่ะ เฮ้ยป่ะลบ ไม่ไงขออนุญาตตบ อ้ำโดนโดนไหลดอกอยู่จังหวะเนี้ย เออจะฟาดหางเหรอไอ้กรวกอืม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 เฮ้ยป่ะลบ อ๊บอืมหลบแบบดิจิตอลประสบการณ์บอกเลยว่าเหลือล้นอุ้ยอุ้ยสะบัด มึงสะบัดเหรอหมุนไปเลย ตาย เอาละวอร์มมือกับลูกมันเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นแม่ของมันแล้วแหละนะ เอาละเดี๋ยวขออนุญาตกิน รีเลือดตรงนี้ก่อน เต็มไหมไม่เต็มว่ะเดี๋ยวทีเทิลสักตัวน่าจะเต็ม โอเค เออโคตรโหดเลยวะโอเคตรงนั้นแล้วเราขออนุญาตเปลี่ยนกรามได้ไหมเราไปได้กรามมาใหม่นี่ เท่กว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่า เปลี่ยนไม่ได้อะ ก็ใช้ไม่ได้ว่ะแปลกๆเอาเราต่อไปนี้จะเป็นการแบบแก้แค้นแบบสะสางให้ครบต้นครบดอกนะหลังจากที่มันนั้น หลังจากที่เรานั้นได้หนีมันแบบเอ่อไม่เป็นท่านะตานี้แหละมาเหอะค่าตัวใหญ่ขึ้นแล้วแล้วบอกเลยเลเวลของฉันนั้นก็ห่างกับเจ้าอยู่เอ่อ เอาพอสมควรนะนะ แต่ว่าบอกเลยว่าข้าไม่หวั่นแล้วแหละถ้าเจอกับเจ้านะ
Every encounter helps us unlock the mystery surrounding the habits of our secretive squali.
ขอ เปิดก่อนเลยแล้ว กัน ว้าว เอ อ ปั๊บตบหน้าเขาให้ ง่ำง่ำ ยังไงยังไงก่อนยังไงก่อนเฮ้ย แปลก เราต้องสู้กันใต้น้ำมานะ เออตบหน้าไปหนึ่งที แล้วก็ อืมอืม มาดิยังไง ไม่สู้เหรอเจ้าอ่ะฮะ ตบหน้าเขาให้ เขาต้องมีชั้นเชิงอ้ำอ้ำอ้ำอย่าให้มันกัด เออหุย เอาละ เอาดิเอาดิมันโดนหลายดอกมันเจ็บมากเจ็บจุกเจ็บจุกปักหมุดเลย ตบหน้าเขาให้เออ เอ้ยขาขามันขาดไหมนะก่อน ฮะขามันขาดแล้วหนึ่ง เฮ้อเฮ้อไอ้ด้วนว่าไง จะมาตัวทงตัวทรองขาขาดไปสองข้างแล้ว ง่ำ เจ็บเจ็บไหมเจ็บไหม ตบหน้าเขา ให้โอ้ย
The tail of a shark is more correctly referred to as the caudal.
อย่าดอก นี้เจ็บกูเจ็บเอาละยืนแลกกันไปเลยสิสะบัดจังหวะนี้ แตก <laughs> เหลืออีกหนึ่งตัวเท่านั้นเราจะล้างบางจระเข้แล้วอะนะ ผมว่ามันคงจะสปาวน้อยลงนะหลังจากที่เรากำจัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันไปแล้ว หรือเปล่าวะเอาละขออนุญาตมาร์คโอเค ไปกันดีกว่า ตัวแรกผ่านไปเอาละแล้วข้างหน้าจะเป็น
The Greeks referred to sharks as the hounds of the sea,
เจ้าจ ระเข้ตัวสุดท้าย เราจะล่า
and this one is certainly living up to its reputation.
กันนะนะ ต้องบอกเลยว่ามันนั้นจะต้องขีดอย่างแน่นอน ความแค้นที่สะสมเอาไว้ ลอยหลังมันก่อนเลยหนึ่งที ตบหน้ามันหนึ่งทีแล้วมันจะสะบัด เออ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 โดนโอ้ยโดนโดนหลายดอกแล้วสะบัดจังหวะนี้กระโดดหลบมาตบหน้าสั่งสอน แล้วปลาเนี่ยมันกัดกูนั่นแหละเอออันนี้กูโดนอันนี้กูโดนเฮ้ยกูโดนอีกเออเออเออ ตบหน้าเข้าให้ ยังไงยังไง เอาแล้วขาหลุด ขาหลุดก็ตบหน้าเข้าให้แล้วจังหวะนี้ครับเราสกัดได้ตัวทองเรือ โดนเข้าให้แล้วจังหวะนี้ บิดบิดเลยตาย ไม่ยากนะเจ้าเท่ไหนตายสิ เพราะว่าเรานั้นน่ะได้อัปเกรดแล้วยังไงล่ะเออขออนุญาตเคลียร์ลูกเลยเออ โอ้โหมึนมึน นี่ไง เอออุ้ยไม่โดน เอาเต่าขอรีหนึ่งทีโซน่าโซน่าโซน่าไม่ช่วยอะไร ปามูสก่อนเลยแล้วกัน งาม ไอ้ไอ้มันปามูสนี่มันเกะกะขวางทางจริง ช่วยกันดีเหลือเกินนะ โอ้ย เออ โอ้ยขามันหลุดแล้วขามันขาดแล้วมึงดูดิ โอ้ยน่าสงสารไปจริงๆนะ ขามันขาดไม่มีอะไรเหลือชิ้นดีเลย อุ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วคอปเปอร์
The primitive predator demonstrates how they've survived since the Devonian period.
เออ มึงตายไปก่อนเลย งำโอเค มีมีเพื่อนมาเสริมเหรอเจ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 อ เอ้ยหลบให้ตายสิคิดช้าไปนิดนึง โอเคหลบ กูว่า กูว่าลูกมึงน่าจะโหดกว่ามึงอีกนะ โอ้โหยิงมาตบมาได้อะโคหน้าหน่อยว้าวไปแล้วเจอกัน เออเออเออขอรีเลือดแป๊บนึง เจอแน่เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่
Turtles face many threats, including habitat destruction,
ไม่มีแขน
harvesting for consumption,
ไม่มีขาแล้วมาทำซ่างั้นเหรอ
and illegal doping at turtle.
เออเออ บิดสะบัดตายโหงไปซะ ให้ตายสิเรานี่มันเถื่อนจริงๆนะดูดิมีภารกิจอะไรมาใหม่โอ้ยตรงนี้มี ของขวัญอะ ไปเก็บหน่อยนึงเราจะปิดคลิปกันตรงนั้นเลย แล้วกันนะนะ เอาล่ะชื่นชมกับบรรยากาศที่ฝุ่นคลุ้งไปหมดแล้วไอ้เข้มันก็มาแล้ว กูนึกว่าจะฆ่าพ่อฆ่าแม่มันเสร็จแล้วมันก็จะแบบเออ ลดสปาว่างแต่ว่า ไม่ใช่เลยนะ เอาล่ะกัดเข้าไปหีบ สมบัติอันที่
No one can tell what may be found in a shark's stomach.
หกทับสิบ เจ็ดนะนะ โอเค
It's truly the ocean's garbage can.
กูจะรอมึงพูดเสร็จก่อนแล้วกันนะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็มาล้างแค้นพวกมันเสร็จแล้วแล้ว part หน้าเราจะไปทำอะไรต่อก็ไม่รู้เลยเนี่ย เราจะปลดล็อก map ถัดไปไหมเออไปไปแบบ map ถัดไปอะไรเงี้ย ต้องไปดูต้องไปดูสำหรับวันนี้เราก็มาแก้แค้นกับเจ้าจระเข้นะสำเร็จไปแล้วดูเราตัวตัวเราโคตรจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นไอ้เจ้าตัวที่มันยิงเราที่มันฆ่าแม่เรานะสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปแค่นี้แหละนะบอกเลยว่า part นี้มามาเพื่อแก้แค้นโดยเฉพาะเลยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแค่นี้แหละขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของเรานะกดไลค์นิดนึงก็ดีนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้แหละไปละเจอกัน see you แง่ม แง่ม